ครับเพราะปุ๋ยยี่ห้อหลักๆมันก็ราคาสูงเราหันมาใช้ปุ๋ยดาวลูกโลกราคามันก็ประหยัดลงมาได้เยอะครับ
และนี่ก็คือน้องหมูพระเอกของเราในวันนี้
หมูนะครับเป็นคนสิงห์บุรีอำเภอค่ายบางระจันครับเป็นลูกหลานชาวนาตั้งแต่เกิดไปเรียนเกษตรตอนแรกไปเรียนเกษตรชัยนาทปวชปวสครับแล้วก็ไปเรียนปริญญาตรีที่ เกษตรบางพระเอกพืชไร่นะครับ
ทำนามากี่ปีแล้วครับ
ทำนามาได้1 ปีครับ
ถ้าพี่อยากเป็นชาวนาต้องเริ่มต้นยังไงครับ น้องหมูเล่าให้ฟังหน่อย เอาตั้งแต่การเลือกเมล็ดพันธุ์
เลือกเมล็ดพันธุ์ครับเราเลือกตามเป็นตามฤดูกาลครับฤดูกาลนี้เหมาะกับพันธุ์นี้เราก็จะดูไปแต่ฤดูกาลและก็ความสมบูรณ์ของดินของเราด้วยครับว่าเหมาะสำหรับพืชเมล็ดพันธุ์พันธุ์ไหนอย่างหน้านี้เป็นฝนแล้วก็ไปหน้าร้อนเราก็ใช้ข้าวช่วงนี้เขาฮิตข้าวอายุสั้นครับอายุ90 วันเราก็เลือกเป็นกข95
น้ำเนี่ยสำคัญที่สุดในการทำเกษตร เราจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
น้ำของเราเป็นน้ำชลประทานครับเป็นนาปังเราอยู่ในบริเวณที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์มีน้ำทั้งปี
ในฐานะที่เราจบเกษตรมา เราเอาวิชามาปรับใช้ยังไงบ้างครับ
เอามาใช้ก็คือการคุมระดับน้ำเพื่อควบคุมวัชพืชในนาข้าวครับเราก็ต้องควบคุมระดับน้ำปริมาณที่เหมาะสมแต่ข้าวแต่ละช่วงครับและเราต้องดูระดับน้ำให้เหมาะสมมุติน้ำแห้งเราก็ต้องดูว่าต้องเติมน้ำในช่วงเวลาไหนเพื่อไม่ให้หญ้าที่จะแตกขึ้นมาแซงข้าวได้ครับ
แล้วเรื่องวัชพืชล่ะครับ
เราก็จะมีการฉีดยาคุมเลนแล้วก็ฉีดยาคุมค่าแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาฮิตกันครับคือข้าวใต้น้ำคือฉีดยาคุมเลนปุ๊บได้3 วันแล้วเขาก็ปล่อยน้ำให้ท่วมไปเลยครับข้าวจะได้ประมาณ 3-4 ถึง 5 วันครับปล่อยน้ำใส่น้ำให้ท่วมข้าวไปเลยแล้วก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับพอแห้งปุ๊บแล้วก็ค่อยเลี้ยงน้ำตามอายุข้าวไปครับเพื่อให้ระดับน้ำคุมดินไม่ให้หญ้าแตกขึ้นมาได้ครับ
แล้วที่ชาวบ้านเขาเรียกข้าวดีดข้าวเด้ง เราจัดการยังไงครับ
ของเราใช้เป็นจ้างคนเก็บครับเก็บแล้วก็ใส่กระสอบขึ้นมาทิ้งนอกแปลงครับแล้วก็เผาแล้วส่วนมากเขาจะใช้ตัดใช้ยาทดลองมาครั้งแรกๆก็ไม่ได้ผลครับได้ผลดีสุดคือการจ้างคนมาเก็บครับ
แล้วนอกจากวิธีการนี้มีวิธีการอื่นอีกไหม
ก็มีเปลี่ยนเลี่ยงไปเป็นนาดำเพื่อหนีข้าวดีดมันก็ช่วยได้หน่อยนึงครับแต่ก็สักพักหนึ่งมันก็กลับมาใหม่
พี่เคยได้ยินโรคเมาตอซังมันคืออะไรครับ
มอเตอร์ไซค์คือส่วนมากจะเป็นกับพื้นที่ นาปังครับส่วนมากเขาทำการเก็บผลผลิตแล้วเขาก็ทำต่อโดยการย่ำไปเลยครับโดยที่ฟางยังไม่เกิดการย่อยสลายครับทำให้เกิดเป็นก๊าซไข่เน่าในช่วงที่ข้าวเจริญเติบโตครับช่วง 20 ถึง 30 วันนะครับต้นข้าวต้นเหลืองสังเกตง่ายๆครับเราจะดึงต้นขึ้นมาเราจะเห็นรากจะมีเป็นสีดำๆครับเป็นเส้นเส้นเส้นวิธีการแก้ไขของผมคือถ้าพบเจอเราก็ปล่อยน้ำให้แห้งครับให้รากเดินใหม่เราเติมน้ำเข้าไปในช่วงหลังจากนั้น7วันประมาณนั้นครับ
บางที่พี่เห็นใช้ยูเรียเขาใส่เพื่ออะไรอะครับ
ก็เร่งการเจริญเติบโตเร่งรากเนี่ยครับเพราะมันตอซังมันทำให้รากเสียหายครับมันจะเกิดช่วง30พอ40วันก็คือจะเป็นช่วงใส่ปุ๋ยรอบ2พอดี
แปลงสวยๆด้านหลังน้องหมูเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่ไร่
ตรงนี้มีพื้นที่22ไร่ครับอันนี้ช่วงกำลังจะแตกกอครับช่วงประมาณข้าวได้40วันครับ
น้องหมูใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ใช้ปุ๋ย 1688 ของดาวลูกโลกครับรอบแรกเราใช้ 4600 ผสมกับ 1688 ของดาวลูกโลกครับเราผสม1ต่อ1เลยครับรอบ2เราจะใส่ 15 5 25 ของปุ๋ยดาวลูกโลกนะครับเราจะใส่ประมาณ10กว่ากระสอบครับ12กระสอบพื้นที่22ไร่ครับ
แล้วใช้ต้นทุนเท่าไหร่เนี่ยสำหรับแปลงด้านหลังของเรา
เราตั้งต้นทุนไว้ประมาณ 80,000 ประมาณนี้ครับไม่เกิน 80,000 ประมาณนี้ที่22ไร่แล้วเราหันมาใช้ปุ๋ยตาดาลูกโลกเพื่อหวังจะลดต้นทุนไปครับเพราะปุ๋ยยี่ห้อหลักๆมันก็ราคาสูงเราหันมาใช้ปุ๋ยดาวลูกโลกราคามันก็ประหยัดลงมาได้เยอะครับต้นทุนก็ลดลงมาได้ตามราคาปุ๋ยไปอีกเยอะ
สุดท้ายนี้น้องหมูมีความคาดหวังยังไงบ้างครับ
คาดการไว้หวังไว้80ถังขึ้นกับ80ถังถึง1เกวียนก็พอใจครับเราใช้ต้นทุนไม่สูงมาก
เกินคาดไหมครับ
บางรอบก็เกินคาดครับบางรอบก็ตามเป้าครับ
ก็ถือว่าประทับใจ
ใช่ครับโอเคเลยครับ